คนก่อน เอาเฮียโต้งบ่กินอีหลีบ่มันกินบ่เบิดเดะนี่
เผ็ด
โอ้คันกินข้าวบ่ทันอิ่มนี่กินเบิดอยู่พี่น้อง เบิ่งแหน่ ยังแซ่บคือเก่าอยู่เดะครับ
เผ็ดกับ แสบลิ้น
ใช้มือบ่ได้เด้อครับเพราะว่าอยู่ร้านอาหารอายเพิ่น อืม
นี่แกงอ่อม แกงอ่อมลาบก้อยต้ม อันเด็ก ครึ่ง
มื้ออื่นจั่งมากินครับ แต่ว่า
เท่าใดวะ
ไปเบิ่งราคาไว้ก่อน
50 บาท ต้มขมก็50ต้มแซ่บแกงอ่อม50 บาทเบิด
คิดอยากกินอาหารอีสานครับเดี๋ยวมื้ออื่นมากินอาหารอีสาน แซ่บคักครับพี่น้องแต่ว่า บ่น่ากินข้าวอิ่มก่อนเลย เกือบแม่นสั่งพิเศษ
เลาให้ข้าวหลาย
แต่ก็คุ้มอยู่เดะ อืม
เอ้าเฟซกับ LINE บ่อ่านว่าซั้น ซิมอิหยังวะ โอ้
โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแต่ว่าหั้นเป็นอิ่มอิ่มข้าวแหมครับ กินได้บ่หลายครับ แต่ว่าคันเป็นกินแต่ตำซั่วตำหยังนี่สุดยอดเลยหลาย อืม มีฮอดหนอนชาเขียวพี่น้อง นี่ล่ะผัก อั่นปลอดสารพิษเนาะ
<giggles> อีหลีนี่
ผักปลอดสารพิษครับบ่เป็นหยัง
อาหารบ้าน เอ้ย อั่น ผักบ้านบ้านพี่น้อง
บอกบักออมมันเฮ็ดเด้อ มันนั่นพากันขี้คร้าน โอ้ลืมตั่วล่ะว่าสิเว้าเรื่องอันนั้นให้พี่น้องฟังแต่ว่าเอาไว้งวดหน้าเนาะ <laughs> อย่าอยากนำเด้อพี่น้องเอ้ย เทิงแซ่บเทิงเผ็ดครับ เอาส่ำนี้ล่ะเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมากินอาหารอีสานให้เบิ่งนะครับ ก็สิมีกินหยังลาบต้มบ่
ลาบ
ลาบต้ม
แกงอ่อม
แกงอ่อมประมาณนี้ล่ะครับ มื้ออื่น จั่งใดก็ขอฝากอีกทีหนึ่งนะครับ ช่องครูโน๊ตลูกอีสานนะครับ อย่าลืมติดตามแหน่เด้อนะครับ มีคลิปกินข้าวร้องเพลงหยังต่างๆนะครับ อันมื้อนี้กินบ่เบิดซื่อๆเดี๋ยวมื้อหน้าจัดเต็มแท้พี่น้อง มาครับพี่น้องบัดนี้มากิน ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆนี่จ้ำเบ๊ะลงโลดนี่ แซ่บ
แ
จ้ำๆกินให้เพิ่นเบิ่งแหน่ แซ่บบ่
ซ่บพี่น้อง
มันเป็นน้ำปลาเนาะ ครับเดี๋ยวสิจ้ำ น้ำแกงอ่อมจ้ำแกงอ่อมให้เบิ่งครับ ข้าวปั้นใหญ่ๆนี่ ยัดเข้าไปผัก แซ่บ แซ่บบ่
แซ่บครับ
กินคำใดก็แซ่บ ส้มตำบัดนี้ส้มตำข้าวปั้นใหญ่ๆก็ คุย คุยเอา ผักพี่น้องยัดใส่โลด ผักปลอดสารพิษครับของอีสานเรา ลองน้ำ น้ำต้มแซ่บครับ
โอ้
เจ้าของร้านเชียร์มวยอยู่ครับ
ซ้ำ
คือ ผู้สนับสนุนคู่มวยดีเด่นแห่งปี 2559 เงินรางวัล 1,600,000 บาท มาอีกแล้วครับเจาะยาง ปล่อยให้เจาะบ่อยๆอันตรายครับ สูงมากครับ
นี่เผลอไม่ได้ครับโอ้ยการตกมือหล่นโดนแล้วหมัดนี่มีสิทธิ์ร่วงได้
เพชรระยอง ต้องไม่หลุดนะครับหลุดนี่อันตราย
สายฝนนี่อาวุธที่ถนัดท้ายๆคือเข่าครับ เป็นมวยเข่าที่ตีได้เหนียวครับตีได้แรงทั้งเข่ายัดไส้เนี่ย
ดูครับ ช่วงจังหวะ
แต่ว่าเพชรระยองเองก็มีทีเด็ดที่ขาดอยู่ที่หมัดหนักครับซ้ายน็อกขวาน็อก
มีผู้สาวอยู่ข้างหลัง
ซ้ายล็อกครบมวยไทยครับ
ผู้สาวมาพี่น้องอายกินซ้ำ เห็นบ่
สาย
เหลือตำอีกคือเก่าครับมื้อนี้กินอีกคือเก่ามื้อนี้กินเบิดบ่ยอมปล่อยถิ้ม
ออกไปก็โดนครับบังไม่ทัน
แซ่บบ่
ไม่ทราบใครจะโดนอะไรใครนะครับ
ข้าว
เดี๋ยวจะมีครับโอ้แต่ว่าตอนนี้ยังหลบได้หลบทันครับสายฝนใช่นะครับ
จ้ะ
ได้ถึงช็อตเด็ดเจ็ดสีแล้ว แต่ว่าออกไปแต่ละครั้งครับเพชรระยองมีลูกเก่งหวาดเสียวเลยครับยาข้างนอก
แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
มีสะดุ้งครับ
หันมาจ่อยางข้างล่างก่อนครับ
แซ่บแซ่บ
มีสะดุ้งเลยนะครับ
สายฝนมือตบ
อืม
ตีนะครับ โดนอีกแล้ว
โอ้ย้ำที่เก่าเวลาเดิมแล้วครับจากด้านซ้ายของสายฝน ขาซ้ายครับเพชรระยองพยายามเจาะขาซ้ายเจาะไปเรื่อยๆเจาะยาศกครับ
เพชรระยองเห็นแล้วนะครับ เห็นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
ผู้ชนะของมวยคู่นี้จะไปเจอกับเด่นรักครับผู้แพ้จะต้องไปเจอกับไม้โท
ง้างหมัดครับแต่ว่ามองเห็นซะก่อน หมัดซ้ายครับ มีหมัดซ้ายแก้ลูกเตะขวา
คู่นี้รู้ใจกองเชียร์เหมือนกัน แต่ว่าจังหวะการเจาะยางหนักแรงทั้งสองคน
ผมเชื่อนะครับ ผู้บรรยายมีความเชื่อว่าคู่นี้จะมีช็อตเด็ดเจ็ดสีครับ
เฮียก็บ่อิ่มข้าวนำผมปานใด
เตะซ้ายแล้วยกขวาครับ
สายฝนไม่บังแล้วอันตรายครับแข้งซ้ายของ โอ้ยดอกครับกลับมาครับ 1-2 เอาละครับใกล้